พระธรรมนำทาง podcast ตอนที่ 2 ตลาดแห่งความโลภ สวัสดีครับ ตอนที่แล้วเราเดินทางออกจากวัดไปพร้อมกับพระอานันโทใช่ไหมครับ วันนี้ท่านเดินมาถึงตลาดในเมืองแล้วครับ ตลาดนี้ไม่ธรรมดาเลยนะ เสียงแม่ค้าดังกว่าหม้อหุงข้าวตอนน้ำแห้ง เสียงตะโกนลดราคาแต่ละร้านดังเหมือนแข่งกันใครจะเสียงแหบก่อน โลละ 99 แถมอีกหนึ่ง หมดวันนี้ ผู้คนเดินเบียดกันจนแทบจะซื้อข้าวติดหน้าอกคนข้างหน้าครับ แล้วพระอานันโทล่ะ ท่านยืนอยู่เงียบๆครับ บาตรยังว่าง ไม่มีใครใส่เลย แต่ท่านก็ยิ้มเหมือนคนที่รู้ว่าไม่ต้องได้ของก็ยังได้อะไร ตรงข้างๆท่านมีเด็กคนหนึ่งทำถุงของตก ข้าวหกเต็มพื้น เด็กน้ำตาคลอเลยครับ พระอานันโทไม่ได้พูดอะไรยาว ท่านแค่ยิ้มแล้วบอกว่า ของที่หายซื้อใหม่ได้โยม แต่ถ้าเรายอมให้ใจเสีย มันจะเหมือนแบกถุงหนักไปทั้งวันโดยไม่จำเป็นเลยนะ เด็กคนนั้นหยุดร้อนทันทีเลยครับ ไม่ใช่เพราะโดนปลอบ แต่เพราะรู้สึกว่าพระเข้าใจ เข้าใจแบบที่ไม่ต้องอธิบายเยอะ แล้วเรื่องมันก็ไม่จบแค่นั้นครับ ท่านเดินต่อไป เจอพ่อค้าคนหนึ่งขายมะม่วงเน่าๆอ่ะ แต่ติดป้ายว่าหวานฉ่ำสดใหม่ พระอานันโทไม่ได้ว่าไม่ได้ด่านะ แต่หยิบมะม่วงขึ้นมาดูแล้วยิ้ม แล้วพูดว่า มะม่วงเน่า โฆษณายังไงก็ไม่อร่อย เหมือนใจที่คุณต่อให้พูดธรรมะก็ไม่ไพเราะ อ้าว เท่านั้นแหละครับ คนที่อยู่แถวนั้นหัวเราะกันพรืด บางคนถึงกับพูดว่า โอ้ย พระองค์นี้กัดเจ็บนะ แต่ยิ้มละลายเลย แล้วก็มีแม่ค้าคนหนึ่งขายของเสียงดังมาก ดังแบบถ้าร้านข้างๆไม่ขายลำโพงก็คงขายไม่ได้แล้วอะ พระอานันโทเดินผ่านแล้วยิ้ม แล้วพูดเบาๆแต่ได้ยินชัดเจนว่า ถ้าเสียงดังแปลว่าขายดี เสียงรถขยะคงขายดีที่สุดแล้วล่ะโยม เงียบครับ เงียบแบบทุกคนมองหน้ากันแล้วระเบิดเสียงหัวเราะ แม่ค้าคนนั้นก็เขินๆ แล้วพูดว่าโอเคจ้ะ งั้นขอลดเสียงแล้วเพิ่มรอยยิ้มแทนแล้วกันนะ ใครว่าเทศธรรมะต้องขึ้นธรรมนสารครับ บางครั้งตลาดที่เต็มไปด้วยเสียงวุ่นวาย ก็กลายเป็นวัดกลางใจคนได้เหมือนกัน ตอนจบท่านก็เดินออกจากตลาดนะครับ ไม่มีใครใส่บาตรเลย แต่มีแม่ค้าหลายคนโบกมือให้ บางคนพูดว่า พระองค์นี้นะ ไม่ดุแต่สอนเข้าใจเลยจริงๆ พระอานันโทพูดกับตัวเองเบาๆว่า บางทีธรรมะที่ดีที่สุดในตลาด อาจไม่ใช่การห้าม แต่คือการทำให้เขาหัวเราะ แล้วเขาจะหยุดคิดเอง แล้ววันนี้คุณล่ะครับ เคยหัวเราะแล้วได้สติกันบ้างหรือเปล่า ถ้ายังลองไปตลาดดูครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า โจรมารใจร้อน ครับ สาธุ